ส่องดาราสาวหุ่นอวบอึ๋มแต่ก็เซ็กซี่เร้าใจ ใครบอกว่าเกิดเป็นสาวหุ่นอวบอัด อกโตสะโพกเบิ่มไม่ดีจ้ะขอบอกเลยว่ามันดีมาก เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้ผู้หญิงมีเสน่ห์ มีความเซ็กซี่เพิ่มมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าสาวๆสมัยเนี้ยนิยมมีรูปร่างที่ผอมเพรียว จึงพากันลดน้ำหนักอดอาหาร จนหุ่นผอมบางราวกับไม้ตะเกียบ แต่ก็มีดาราสาวหลายๆคนนะจ๊ะ ที่นิยมหุ่นอวบอัน แถมยังดูเซ็กซี่ไม่แพ้สาวหุ่นเพรียวบาง ซึ่งจะมีใครบ้างไปชมกันนะจ๊ะ คนแรกสำหรับแก้มวิชญาณี นักร้องสาวเสียงอันทรงพลัง ที่เธอนั้นเคยเป็นสาวอวบ แต่การที่เป็นสาวอวบของเธอก็ไม่ได้บดบังรัศมีความสวยของเธอเลย แต่ช่วงหลังมาเนี้ย เธอก็ได้หันมาดูแลตัวเอง ออกกำลังกายต่อเนื่องจนสุดท้ายนอกจากเสียงสวยแล้วเนี่ย หุ่นก็สวยขึ้นด้วย มาที่สาวรูปร่างอวบอึ๋มอีกคนสำหรับบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี นักแสดงและพิธีกรสาวสวยเสียงดี แม้อายุจะขึ้นเลข 4แล้ว แต่ยังสวยปัง และถ้ามีเวลาว่างไปเที่ยวทะเล เจ้าตัวก็ไม่เคยพลาด จัดเต็มในชุดบิกินี่สีสันหลากหลายชุด พร้อมอวดรูปร่างอวบอึ๋มสุดปัง บอกได้คำเดียวว่าแซ่บซีดไม่แพ้ใครเลยนะจ๊ะทำเอาแฟนๆพากันกดไลค์รัวๆ จะเผ็ดขนาดไหนก็ต้องไปส่องความแซ่บกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ดีเจหุ่นอวบไซส์มินิอย่างดีเจดาดาที่เรื่องรูปร่างไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเธอเพิ่งโพสต์ภาพในชุดบิกินี่ลงอินสตาแกรมไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ถึงตัวจะเล็กแต่ดีกรีความเผ็ดและเซ็กซี่ของเธอก็เด็ดไม่ธรรมดานะจ๊ะ โดยเฉพาะชุดบิกินี่สีขาวที่เผ็ดจี๊ดทะลุประหลอด สวยแซ่บไม่เกรงใจใครเลย ปิดท้ายกันที่แอนชิลีสกอตเคมิส เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2021 เจ้าของแคมเปญสุดปัง Real Size Beauty ที่ทำให้ผู้หญิงทุกคนลุกขึ้นมามั่นใจ สวยในแบบฉบับตัวเอง ที่ไม่ว่ามีรูปร่างไหนก็สวยได้ ต้องบอกเลยว่า สวยสมมงแซ่บไม่แผ่วจริงๆ ล่าสุดเจ้าตัวก็ขอใส่บิกินี่จิ๋วอวดหุ่นเป๊ะ ชนิดที่ว่าสะบึมอวบอึ๋มเห็นแล้วซีดปาก หลังจากมีใครหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิคอนหัวใจและก็ไฟลุกกันมากมายจ้า